นายบวรเวชรุ่งรุจีอดีตอธิบดีกรมศิลปากรซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยศิลปากรที่หกเขตพิมาย ซึ่งก็รับผิดชอบดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ท่านยืนยันนะครับถึงกรณีปราสาทตาเมือนธมที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้โดยเปิดเผยว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของประเทศไทยโดยกรมศิลปากร และประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้ว ถ้านับเวลาแล้วเป็นเวลานานกว่า เก้าสิบ ปีมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่ประเทศกัมพูชานั้น จะได้รับเอกราชจะได้รับการประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการจากองค์การสหประชาชาติในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ด้วยซ้ำอันนั้นก็ตีเป็นปีคศหนึ่งเก้าห้าห้า สำหรับการขึ้นทะเบียนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงความต่อเนื่องในการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่ดังกล่าวภายใต้การปกครองของไทยมาอย่างยาวนานครับ ทางนี้ที่ผ่านมากรมศิลปากรมีหลักฐานยืนยันถึงการเข้าบูรณะซ่อมแซมโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลกว่า สามสิบสี่ ล้านบาทในขณะนั้น ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือกับหน่วยทหารในพื้นที่มาโดยตลอดและมีประวัติศาสตร์โบราณคดีหลักฐานที่รวบรวมได้ จากการสำรวจภาคสนามอย่างละเอียดถี่ถ้วนในพื้นที่ และที่สำคัญนะครับไม่มีหน่วยงานใดในต่างประเทศโต้แย้งในการเข้าบูรณะ ซึ่งการยืนยันของอดีตอธิบดีกรมศิลปากรในครั้งนี้นับเป็นหลักฐานสำคัญที่ตอกย้ำความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการปกป้องและธำรงรักษามรดกอันล้ำค่าของชาติและยืนยันว่าปราสาทตาเมือนธมรวมถึงปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควาย คือส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินไทย ที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติไทยอย่างแท้จริงครับ
เราจะมีหลักฐานที่ประกาศในราชกิจจาเลยว่าอันเนี้ย นะครับเป็นโบราณสถานที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับแล้วกรมศิลปากรก็มีการสำรวจนะครับ ก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยกรมศิลปสำรวจไว้ สองพันห้าร้อยสาม ต้องชัดเจน ต้องมั่นใจและเชื่อใจ นะฮะว่า บรรดาโบราณสถานที่ กรมศิลปากรได้สำรวจเอาไว้แล้วนะ มันคือโบราณสถานของประเทศไทย ไม่ว่าใครจะมาพูดยังไงผมว่าเราจะต้องแบบ ไม่หวั่นไหว